ทุกคนทุกคนเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุวรรณะสุขะพละเด้อ จงมีแต่เกิดแก่ลูกทุกขาทุกคนทุกคน สาธุ
สาธุ
เอา จักหน่อย จักหน่อย เว้าจักหน่อย อวยพรให้ลูกให้เต้ากันแล้วตัว
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขึ้นปีใหม่
ว่าเพิ่นว่า ก็ว่าเอาน้อยๆ เอา
ปีใหม่
บอกยาก
ปีมาถึงเด้อ
ไม้เข้าปากได้ ไม้เข้าปากได้
หมู่ 4 เลขที่ 42 กับพร้อมทั้งลูกหลาน ทุกๆคนเด้อ ให้มาโชคดีทุกคน ดีพอดีให้ถืกรางวัลที่ 1 บ่ล่ะ
สาธุ ขอพอดี
สาธุ
ปีเก่าเหมือนซะเด้อ มีแต่แนวดีๆเข้ามาบัด
เอารางวัลที่ 2 เหรอ รางวัลที่ 1 สิ
ว่าเรียนเป็นกลุ่มไป
เอาให้ลูก
สิอยู่ยากนะ
อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนมาจังซี่
ในฐานะลูกหลานนี่ จักคนหนึ่งเนาะ ตัวแทนเนาะ มาให้ยืนยันกับผู้อาวุโส ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นเนาะ ในฐานะลูกหลานทุกคนเนาะ อันตัวพระจิตเป็นไง มาจังไงเนาะ